ทุกคนสวัสดีครับข้างหน้านั้นคือสะพานอะไรสะพานนวรัตน์ใช่ไหมมีภูเขาเห็นไหมดอยสุเทพเรากลับกล้องมาทางนี้นี่คือ โฟสนะครับ มาร์เก็ตใช่ไหมเจริญพลาซ่าเจริญเมืองพลาซ่าเรากำลังเดินมุ่งหน้าไปก็เรียกว่าคิวฟาร์มมาร์เก็ตตรงนี้จ้ะบรรยากาศเชียงใหม่เหนือเหนือแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปรถไฟนะฮะสถานีรถไฟจ้ะนะฮะตรงนั้นเราก็จะไปพักละแวกนั้นนะจ๊ะไปที่พักละแวกนั้นเพราะว่าจะต้องเอ่อทำงานละแวกนั้นออนไลน์ละแวกนั้นกินละแวกนั้นนอนละแวกนั้นอันนี้มีเนื้อหมูกระทะเหรอเนื้อกระทะมุสลิมเนี่ยป้ายบอกอ๋อนึกออกแล้วร้านหนึ่งที่จะอยู่หน้าสถานีรถไฟเลยติดกับโรงแรมบอสโฮเทลนะครับจะเป็นบุฟเฟ่อเมริกันบุฟเฟ่เป็นอาหารเช้าที่มีคุณภาพมากเจ้าหนึ่งเลยนะครับเป็นอาหารเช้าที่มีคุณภาพมากเจ้าหนึ่งนะครับอันนี้เราก็เดินมาที่ต้องพูดซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ <laughs> นะครับทุกคนนะครับตรงนั้นเนี่ยบริการดีมากอาหารดีมากยำไข่ดาวอร่อยมากเอ่อเบคอนอร่อยมากไข่ดาวอร่อยมากข้าวต้มกุ้ยอร่อยมากทุกอย่างที่เป็นแบบ American breakfast นะฮะโจ๊กอร่อยมากอาหารไทยอร่อยมากจะมีอาหารไทยแบบผัดนะฮะผัดไก่ capsicum อะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะฮะใครที่ไม่ชอบกินเอ่ออาหารฝรั่งก็มีอาหารไทยมีข้าวต้มขนมปังกาแฟน้ำส้มสดๆผลไม้สดๆจ้าชื่อร้านอะไรนะเดี๋ยวก่อนนึกก่อนชื่อร้านครัวเคียงรางอ่าจำมันมันครัวที่อยู่ข้างๆรางรถไฟนั่นเองถ้าเกิดจะแปลกันตรงๆครัวเคียงรางจ้าคุ้มมากหัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเองบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะนั่งกินเวลาไม่จำกัดลูกค้าส่วนใหญ่มากินเนี่ยตอนเช้าๆกันเยอะมากแล้วก็ไปต่อว่าต้องขึ้นดงขึ้นดอยเข้าโรงแรมนะฮะทุกคนนี่คือบรรยากาศเหนือเหนือตรงถนนนี่ถนนหน้าตลาดเอ่อตลาดเดี๋ยวนะตรงนี้ตลาดอะไรพี่สันปากคอยอ่าสันปากคอยตลาดสันปากคอยจ้ะทุกคนนะฮะนี่คือถนนที่เรากำลังจะเลี้ยวขวาไปสถานีรถไฟนะจ๊ะทุกคนรถแดงจ้ะช่วงนี้น่าขึ้นดอยจังเลยมากี่ทีกี่ทีก็ไม่ได้ขึ้นดอยสักทีเพราะอยู่ในเมืองเราก็เพลิดเพลินกับการกินเที่ยวชิมนะฮะขึ้นดอยต้องหาโอกาสจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะฮะทุกคน นะครับ นี่จ้ะ อันนี้เป็นอะไรวะ นี่ไงมีโคลงเคอรี่ไปทุกที่นี่คือสวนสาธารณะอ๋อนี่สวนสาธารณะที่รถควายรถไฟ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะครับแล้วก็ ขวามือที่เลี้ยวรถเข้าออกเนี่ยก็เป็นรถไฟแล้วก็ร้านที่บอกครัวเคียงรางนะจ๊ะคน นะครับ ก็มากระตุ้นเศรษฐกิจกันนี่ก็มาทำงานไปด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยนะจ๊ะทุกคน สอนออนไลน์ไปด้วยประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ครับเราเลี้ยวเข้าสถานีรถไฟละ ซ้ายมือด้านหน้านี่ก็เป็นรถไฟขวามือก็เป็นครัวเคียงรางแล้วก็บอสโฮเทลจ้า นี่เป็นตลาดนัดนะจ๊ะตลาดอะไรเขาเรียกตลาดเหล้าเหรอ รถไฟเหรอ รถไฟ แต่ก็จะเปลี่ยนเป็นรถถนนนะนะครับรถไฟเหรอที่แปลว่าไฟ นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับจะต้องไปไหว้พระวัดลอยเคราะห์วัด หมื่นล้านวัดดวงดีแล้วก็วัด ชนะสงคราม นะครับวัดเป็นชื่อมงคลนามมงคลนะครับรวมถึงวัด ดับภัยนะครับเป็นชื่อมงคลอยู่ไม่ไกลจากเอ่อท่าแพไม่ไกลจากถนนลอยเคราะห์นะครับนี่ไงถึงแล้ว ขวามือ นะเป็นบุฟเฟ่ ABF นะทุกคน ครัวเคียงราง นะเห็นไหม ขวามือนิดนึงตรงนั้นก็ตรงข้ามกับเซเว่นก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วนะฮะอันนี้ครัวเคียงรางจ้ะ ที่เรา เคยรับประทานอร่อยมากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท all you can eat ก็คือกินได้ทุกอย่างเลยนะฮะในนี้นี่นะครับ ร้านสถานีรถไฟ ครัวเคียงรางจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาไปถ่ายหน่อยดีไหม นี่จ้า นะจ๊ะบรรยากาศคร่าวๆจะเป็นแบบนี้ นะบรรยากาศ ไข่ดาวน่าทาน นี่จ้ะทุกคน มี special menu ด้วยนะจ๊ะ พี่ขอถ่ายอีกรอบหนึ่ง นี่จ้า นี่มีเมนูพิเศษด้วยนี่คือบรรยากาศคนที่กินมื้อเช้าออกไปหมดแล้วตอนนี้ก็สายแล้วบรรยากาศก็เลยจะแบบว่าเป็นแบบนี้โล่งๆแต่เมื่อกี้เต็มเลยทุกคนเมื่อกี้เต็มเลยนะฮะพอตอนเช้า American breakfast เนี่ยจ้ะ อาหารเช้าไงจ้ะทุกคนนี่ไง ครัวเคียงรางแล้วก็ที่บอสโฮเทลแล้วสถานีรถไฟอยู่ด้านซ้ายมือเห็นหรือยังจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากแชร์ฝากเม้นต์กันเป็นมิตรกัลยาณมิตรต่อกันเราจะบอกต่อสิ่งดีๆไปไหนกินที่ไหนพักที่ไหนนะจ๊ะเราจะลง YouTube ให้กันนะฮะถือว่าช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน